ในเดือนพฤศจิกายนเนี่ยเราจะมีงานซึ่งคาดไม่ถึง งานที่หลายๆท่านบอก เอ๊ะมันเป็นงานอะไรนะทำไมถึงเชิญบรรดาพี่น้องเราชาวสื่อมวลชนมากันขนาดนี้ ปีที่แล้วเราเกิดงานนี้ขึ้นมาบนคลังพลาซ่าชั้น7เรามีศิลปินจาก เยอรมันสวิตเซอร์แลนด์ชิลีญี่ปุ่น ก็ 4 5 6 ประเทศ มาแสดงบนคลังพลาซ่าก็ฮือฮาครับ ปีนี้ เป็นปีที่2ที่เราจะได้มีงาน เขาเรียกว่า เอเชียโทเปีย หรือว่างานแสดงศิลปะสด ที่อยากจะจัดงานนี้ขึ้นมาก็เพื่อที่อยากจะส่งเสริมงานด้านศิลปะ ให้นักศึกษาให้เยาวชนตั้งแต่อนุบาลยันมหาลัยเนี่ย ได้เข้าใจคำว่าศิลปะมากขึ้นศิลปะมีหลายแขนง นะครับแต่แขนงที่เป็นศิลปะสดมันสามารถที่จะถ่ายทอดอารมณ์ความรู้สึกสร้างจินตนาการไปหลากหลายรูปแบบแล้วแต่คนจะมองว่าการแสดงของศิลปินที่แสดงอยู่เนี่ย เขาบ่งบอกเขาอยากบอกอะไรจินตนาการของท่านกับศิลปินมันจะตรงกันหรือไม่ไม่มีใครบอกได้นะครับจะถามว่า ศิลปินคนนี้แสดงอะไรอยู่บ่งบอกอะไร ศิลปินอาจจะบอกว่าแล้วแต่ท่านคิดมันเป็นอีกงานหนึ่งนะครับที่เราจะปีนี้ เราจะต้อนรับศิลปินจากต่างชาติ ประมาณ10ประเทศ13ประเทศ ซึ่งถือว่าเป็นการ แหมถ้าจะพูดว่าไอ้ที่มันจะเกิดขึ้นข้างหน้าในเดือนพฤศจิกายนเหมือนกันเนี่ย10ประเทศเหมือนกันแต่ใช้เงินมากมายมหาศาลแต่นี่ก็คืองานอีกงานหนึ่งใช้เงินนิดหน่อยครับมีหน้ามีตาเท่ากันสื่อกระจายออกไปทั่วโลกเท่ากัน แต่ว่าเราก็พยายามรังสรรค์งานนี้ให้เป็นความภาคภูมิใจเราอยากให้คนโคราชมีส่วนร่วมในการเป็นเจ้าภาพ